ท่านจงฉายแสงในหมู่ชนนี้เหมือนดวงประทีปในโลก และยึดพระวาจาแห่งชีวิตมั่นไว้
พระเจ้าสถิตกับท่าน เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารโดยนักบุญลูกา เวลานั้นพระเยซูเจ้าได้ตรัสอุปมาให้เขาเหล่านั้นฟังว่า คนตาบอดจะนำทางคนตาบอดได้หรือ ทั้งคู่จะตกลงไปในคูไม่ใช่หรือ ศิษย์ย่อมไม่อยู่เหนืออาจารย์ แต่ทุกคนที่ได้รับการฝึกฝนอย่างดีแล้วก็จะเป็นเหมือนอาจารย์ของตน ทำไมท่านจึงมองดูเศษฟางในดวงตาของพี่น้อง แต่ไม่สังเกตเห็นท่อนซุงในดวงตาของตนเลย ท่านจะกล่าวแก่พี่น้องได้อย่างไรว่า พี่น้องปล่อยให้ฉันเขี่ยเศษฟางออกจากดวงตาของท่านเถิด ขณะที่ท่านไม่เห็นท่อนซุงในดวงตาของตนเอง คนหน้าซื่อใจคดเอ๋ย จงเอาท่อนซุงออกจากตาของท่านก่อนเถิด ท่านจะเห็นชัด แล้วจึงค่อยไปเขี่ยเศษฟางออกจากดวงตาของพี่น้อง ต้นไม้ที่เกิดผลไม่ดีย่อมไม่ใช่ต้นไม้พันธุ์ดี หรือต้นไม้พันธุ์ไม่ดีย่อมไม่ให้ผลดีเช่นกัน เรารู้จักต้นไม้แต่ละต้นได้จากผลของต้นไม้นั้น เราย่อมไม่เก็บผลมะเดื่อเทศจากพงหนาม หรือเก็บผลองุ่นจากกอหนาม คนดีย่อมนำสิ่งที่ดีออกจากขุมทรัพย์ที่ดีในใจของตน ส่วนคนเลวย่อมนำสิ่งที่เลวออกจากขุมทรัพย์ที่เลวของตน เพราะปากย่อมกล่าวสิ่งที่อัดอั้นอยู่ในใจออกมา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญ
เชิญนั่ง
พี่น้องที่รักในช่วงนี้พระสันตะปาปาขอให้เราได้ภาวนา สำหรับภาวะสงครามที่เกิดขึ้น นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศยูเครนนะ และรวมถึงจริงๆพ่อก็นึกถึงประเทศพม่าเพื่อนบ้านของเราก็ยังมีการเบียดเบียนกันอยู่ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเหมือนอะไร โลกของเราเนี่ยเราจะบอกว่าโอ้โหยูเครนรัสเซียไกลเหลือเกินไม่เกี่ยวอะไรกับเราหรอก เกี่ยวพี่น้อง เราทั้งโลกเนี่ยเหมือนร่างกายเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าทางนู้นไม่เกี่ยวไม่ได้ต้องเกี่ยว นะครับเกี่ยวอย่างไร สมมุติถ้าเกิดสงครามมันไม่จบ และรัสเซียเนี่ยเขาเพิ่มกำลังพลขึ้นมา และประเทศอีกฝ่ายหนึ่งที่เข้าข้างฝ่ายยูเครนเพิ่มกำลังพลเข้าไป สงครามโลกจะเกิดนะครับ อันโอกาสจะเกิดไม่ยากเลย และพ่อได้ยินนะครับพ่อไม่บอกว่าจริงหรือไม่จริง เขาบอกว่าการชำระโลกของเราเนี่ยเริ่มต้น จากรัสเซีย นะและก็ประเทศยูเครนออกชื่อมาด้วยนะครับอันนี้พ่อไม่ได้พูดว่าจริงหรือไม่จริงแต่แค่พ่อได้ยินมา ว่าได้มีการพูดอย่างนั้นนะครับว่าอาจจะเกิดการชำระโลกของเรา ถามว่าทำไมต้องชำระโลกของเราก็เพราะว่าโลกของเราปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนต้นไม้ที่มันออกลูกออกมาเนี่ยเป็นพิษ เพราะฉะนั้นโลกของเราทั้งหมดเนี่ยความดีเนี่ยเมื่อมันลดน้อยลง สิ่งที่ออกมาให้แก่กันและกันมันคือผลไม้ที่เป็นพิษ และมากกว่านั้นก็คือมีการโกหกว่าผลไม้อันเนี้ย กินได้เขาก็กินกันกินไปเถอะนั่น แล้วนี่คือสิ่งที่ลูกหลานเรากำลังเจอยุคของเรากำลังเจอ ตอนนี้เราไม่รู้แล้วว่าอะไรดีอะไรชั่ว เพราะเราก็เห็นว่าเขาก็ทำกันแล้วก็ไม่ได้มีใครว่าอะไร พ่อแม่ก็เริ่มงงเหมือนกันว่าอะไรดีหรืออะไรชั่วจะสอนลูกลูกมันก็เถียง แม่เขาก็พูดกันบอกลูกอย่าพูดโกหกเอ๊ะ เพื่อนมันก็โกหกครูยังโกหกเลยบางที แม่ก็บอกว่าลูกโกหกไม่ดีเป็นบาป ก็โกหกกันเดินไปไหนไม่มีโกหกโดยเฉพาะอย่างยิ่งปล่อยให้ลูกดูโทรทัศน์หรือปล่อยให้ลูกดูโทรศัพท์ มันสอนทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของมีพิษ และให้ลูกดู ลูกเห็นแล้วลูกก็ทำตาม แม่สอนแต่ลูกดีๆวันหนึ่งสอนลูก ลูกตะโกนสวนออกมาลูกประมาณขวบกว่าเกือบ2 ขวบ ตะโกนสวนมา เฮ้ยไม่อยากฟังละ เบื่อ อุ้ย ไม่เคยสอนลูกเลยว่าให้ลูกนั้นพูดคำว่าไม่อยากฟังละเบื่อพูดมาก ถามว่าลูก คำสอนพวกนี้ไอ้คำพูดอย่างเงี้ยลูกไปเอามาจากไหน ลูกก็ตอบไม่ได้ แต่พอลองไปดูสิ ลูกไปดูพวกละครนะครับเปิดทิ้งไว้แล้วพ่อแม่ก็ไม่อยู่ให้ลูกนั่งดูลูกก็ดู และไอ้สิ่งที่ลูกซึมซับเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ออกมาจากโทรทัศน์ทีวีหรือโทรศัพท์นั่นเอง และปัจจุบันเวลาที่ มีการ สู้รบ ปรากฏว่า มีคนมากมายที่สมัครไปเป็นทหาร ดูเหมือนดีใช่ไหม เบื้องหลังของการสมัครไปเป็นทหารคืออยากจับปืน ทำไมเพราะเล่นมานานในโทรศัพท์ ยิงมาเยอะฆ่ามามาก พอเขารับสมัครทหาร อยากไป อยากยิงอยากฆ่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดแต่เกิดมาแล้วตั้งแต่สมัยก่อนนู้น ที่มี กองโจรไอซิส แล้วกองโจรไอซิสเนี่ยรับสมัครทหารจากต่างประเทศเชื่อไหมว่าคนสมัครไปเป็นกองโจรรู้เลยว่าเป็นกองโจรแต่ก็สมัครไป เพราะอยากไปจับปืนของจริงอยากไปยิงจริงๆอยากไปสนุกจริงๆแล้วก็ไปกันเยอะด้วยเป็นพันเป็นหมื่นไปสมัครเป็นทหารเพื่อจะไปยิงคนอื่น เห็นหรือเปล่าเพราะจิตใจมันถูกหลอมมาด้วยลักษณะแบบนี้ถูกหลอมมาด้วยความรุนแรง ลูกหลานของเราจึงติดความรุนแรง และพ่อแม่ปัจจุบันเราก็ต้องยอมรับว่าภาระของเรามันก็เยอะ มันไม่ใช่เลี้ยงดูลูกอย่างเดียวแต่เราต้องหากินด้วยเราต้องเผชิญกับปัญหาในบ้านมากมาย และบางทีเราก็อดทนไม่พอ บางทีลูกมาพูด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 รำคาญก็ด่ากลับ โดยที่เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็แค่ด่าลูกมันจะเป็นอะไร แต่ลูกรู้ไหมว่าเรากำลังเพาะความรุนแรงให้กับลูก ดังนั้นถามว่าพ่อแม่พ่อบางทีมันก็ไม่ไหวนะพ่อนะพ่อไม่มีลูกพ่อไม่เข้าใจหรอกเอาซวยอีก พ่อก็ต้องเงียบเหรอคือพ่อต้องไปหาลูกใช่ไหม ทุกวันนี้ลูกพ่อก็เยอะแล้วนะ อ๋อ พ่อเนี่ยไม่เข้าใจหรอกพ่อเนี่ยมีแต่ลูกแบบเนี้ย เดี๋ยวเขาเสร็จมิสาเขากลับบ้านเขามีปัญหาคุยพ่อเสร็จเขาก็กลับ ทำไมเหรอพ่อต้องมีเมียเหรอมีลูกเหรอเพื่อจะได้เข้าใจไม่ใช่นะ สิ่งที่พ่อพูดไม่ผิดหรอกเชื่อพ่ออันดับแรก ลูกจะดุจะว่าอะไรเนี่ยถามหน่อยว่าลูกน่ะเคยสวดให้ลูกของตัวเองบ้างไหม พ่อทุกวันเนี่ยก็ทำงานไม่รู้จะมีเวลาไหนแล้ว พอถือว่าถึงหมอนหลับแล้วเดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลับแล้ว ถามว่าแล้วลูกเอาอะไรป้อนให้กับลูกของลูก ไม่มี ลูกป้อนก็คือความคิดที่ลูกติดอยู่กับงานติดอยู่กับปัญหาแล้วลูกก็มาป้อนให้กับลูกผ่านทางคำพูดผ่านทางท่าทางของลูก แม้ลูกจะบอกว่าลูกรักใช่แต่มันคือคำพูด แต่มันไม่ได้ออกมาจากใจ ที่ความรักมันต้องอดทน ดังนั้นพ่อแม่หลายคนที่พ่อเจอก็เป็นอย่างนั้น แล้วก็แนะนำบอกว่าลูกอยากมีความสุขไหมและความสุขของลูกคือตรงไหน เขาก็สารภาพบอกว่าความสุขของหนูเนี่ยก็คืออยากให้ลูกเนี่ยได้ดี เป็นเด็กดี และถามว่าลูกอยากให้ลูกได้ดีเป็นเด็กดีแล้วลูกให้อะไรแก่ลูก ของลูก ลูกต้องให้พระเจ้าแก่ลูกของลูก ที่บ้านมีรูปพระบ้างไหม มีอยู่แต่บนหิ้ง ข้างนอกมีไหมไม่มีเลย แล้วข้างนอกมีรูปอะไร ก็ไม่มีรูปอะไรไม่ได้ติดอะไรใครให้มาก็ติดเนื่น ปฏิทินคาทอลิกมีไหม ไม่มีไม่มีปฏิทินคาทอลิกก็ไม่มีด้วย มีไว้หน่อยเถอะลูกเอ้ย มีรูปพระติดตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างตรงนี้บ้างของลูกของบ้านเราอย่างน้อยบ้านเรามีรูปพระหน้าบ้านมีกางเขนไหมไม่มี ไม่มีอะไรเลย มีแต่หิ้งพระ หิ้งพระลูกเคยถวายดอกไม้ให้พระบ้างไหม ไม่ได้ดูนานแล้วนาน ปรากฏว่าหิ้งพระก็สกปรกพอกัน บอกลูกเปลี่ยนใหม่ ถ้าลูกอยากให้ชีวิตของลูกมีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นอยากให้ลูกหลานของเรามีแต่สิ่งที่ดีลูกต้องให้พระพรแก่ลูกของลูก มันเป็นไปไม่ได้ลูกถ้าต้นไม้ที่ลูกปลูกแล้วลูกไม่เคยรดน้ำลูกไม่เคยพรวนดินลูกมีขยะลูกก็เอามาเทใส่ลูกมีอะไรสกปรกลูกก็เอามาเทใส่แล้วลูกบอกว่าอยากให้ต้นไม้มันเจริญเติบโตมันเป็นไปไม่ได้ ลูกต้องใส่ใจ เพราะนี่คือลูกที่ลูกเบ่งออกมากับมือ และนี่คือลูกของเราและเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต หลายคนเนี่ยรู้ว่าสิ่งสำคัญในชีวิตเมื่อสิ่งนั้นได้พรากไปจากเรา ดังนั้นลูกต้องมีเวลา ที่จะให้พระเจ้ากับลูก ลูกต้องสวดให้ลูกของเรา เพราะปัจจุบันเมื่อลูกไม่สวดผีต่างหากที่มันสวดให้กับลูกของเรา แต่วิธีการสวดไม่ได้สวดแบบพระนะ มันก็สวดแบบผีนั่นแหละ มันก็ทำให้ลูกของเรานั้นกลายเป็นเด็กที่มีความคิด แบบผิดๆแล้วก็คิดว่าถูก เพราะฉะนั้นเด็กปัจจุบันเวลาที่พ่อคุยเนี่ยปัจจุบัน เด็กเชื่อไหมว่าพ่อคุยเรื่องพระคุยเรื่องศาสนา เด็กชื่นชมพ่อ ชื่นชมยังไงรู้ไหมพ่อขำมากเลยนะ น่ารักก็น่ารักตลกก็ตลกมันสะเทือนใจก็สะเทือนใจ บอกพ่อ เด็กอายุประมาณ14นะครับวัยรุ่นเลยนะแล้วพ่อคุยเขาให้ลูกรู้จักสวดเขามีปัญหาในครอบครัวบอกให้สวดให้พ่อของเขาพระเจ้าเนี่ยก็เป็นพ่อของลูกเอาพรของพระไปให้พ่อของเราพ่อของเราซึ่งกำลังมีปัญหานะครับมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งครอบครัวกำลังมีความทุกข์ พ่อก็บอกเด็กลูกสวดนะและเอาพระให้พ่อของเราเรื่อยๆเพราะตอนนี้พ่อของเราอ่อนแอผีมันจึงครอบงำและทำให้พ่อของเราคิด ผิด มีความรุ่มร้อนเกิดขึ้นในใจความรุ่มร้อนนี้อยากจะเอาผู้หญิงคนอื่นมันเป็นความรุ่มร้อนนะ คนที่จะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งหรือคนที่จะทำผิดเนี่ยมันจะมีความรุ่มร้อนลึกไอ้ความรุ่มร้อนอันเนี้ยมันเป็นผลมาจากไฟที่ผีปีศาจมันจุดขึ้นมาในใจ และเราก็คิดว่าอันเนี้ยมันผิดเองมันชั่วเองไม่ใช่พี่น้องยังไม่เคยป้องกันตัวเองจากผีปีศาจเลย ผีปีศาจมันทำงานของมันและเราก็ยอมรับว่าเดี๋ยวนี้เราไม่คุยเรื่องผีปีศาจกันอีกแล้วดูเป็นเรื่องที่มัน เหมือนไม่มีอยู่จริงแต่มันมีอยู่จริง พระเยซูเจ้าลงมาเนี่ยไม่ได้สู้กับใครเลยสู้กับผีปีศาจ แล้วถ้าเราบอกว่าโลกของเราไม่มีผีปีศาจเราก็ต่อต้านในพระคัมภีร์เพราะพระคัมภีร์บอกว่ามีแล้วมันก็มีจริงๆและหลายคนที่เขาต่อสู้กับผีปีศาจปรากฏว่าเขาก็ได้รับชัยชนะ สามีของเขาที่กำลังจะทิ้งเขาเพราะกำลังจะมีเมียน้อยปรากฏว่าสามีก็กลับมาใหม่ เขาก็เลิกกับเมียน้อยไป เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่เหตุการณ์เดียวแต่มีอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเขาเอาพระเจ้าเข้าไปสู้ ปรากฏพ่อก็สอนเด็กคนนี้นะเป็นเยาวชนนะครับน้องคนนี้ ปรากฏสอนเขาทำตามเหมือนกับว่าเขาบอก หนูว้าวมากเลยเข้าใจคำว่าวัยรุ่นไหมหนูว้าวมากเลยนะครับว้าวอะไร ว้าวแบบ หนูไม่เคยเห็นใครพูดเรื่องพระแบบ เยอะอย่างนี้มาก่อนเลย หนูได้ยินคุยกับพระสงฆ์หรือคุยกับบางท่านคุยแบบเล็กๆน้อยๆแล้วก็คุยเรื่องอื่นแต่พ่อคุยเรื่องพระแบบเป็นจริงเป็นจังมากเลย แล้วหนูคิดว่ามีพระจริงๆไหมล่ะ เด็กก็บอกว่าก็ น่าจะมีน่าจะ เด็กเป็นแบบนั้นเลยวัยรุ่นเป็นแบบนั้นเลยก็คือเขาแทบจะไม่เชื่อแล้วว่ามีพระเจ้า และเมื่อเขาเริ่มที่จะไม่เชื่อว่ามีพระเจ้า เขาก็เริ่มเชื่อว่าไม่มีผีปีศาจแล้วนั่นแหละผีปีศาจจึงทำงานของมันสำเร็จ เพื่อจะบอกว่าเราไม่มีหรอกทำอะไรก็ได้เต็มที่ตามสบายผีปีศาจไม่มีอยู่จริงสวรรค์ไม่มีอยู่จริงนรกไม่มีอยู่จริง แล้วนั่นคือการทำงานของผีปีศาจที่เกิดผลที่สุด เพราะเวลาที่พ่อคุยกับวัยรุ่นเนี่ยเด็กวัยรุ่นบางทีงงๆเหมือนกันนะแล้วบางทีก็มองพ่อแปลกๆเฮ้ยผมเป็นพระสงฆ์นะผมไม่ใช่เป็นคนทั่วไปนะผมคุยเรื่องพระก็ถูกแล้วจะให้พระสงฆ์จะคุยเรื่องอะไรอ่ะ ปรากฏเด็กชื่นชมนะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาทำหรือเปล่าเพราะก็แนะนำให้เขาสวดให้พ่อของเขาแต่เขากลับมาว้าวกับพ่อนะครับว่าพ่อหนูว้าวมากเลยนะหนูไม่เคยเห็นใครพูดเรื่องพระเรื่องเจ้าแบบเยอะเหมือนพ่อเลยอย่างเงี้ย แล้วนี่แหละคือสิ่งที่ผีปีศาจมันรดน้ำให้ลูกให้หลานของเราทุกวัน ดังนั้นพ่อคุณพ่อคุณแม่ถ้าเราจะปกป้องครอบครัวของเราปกป้องลูกหลานของเราอันดับแรกต้องเตือนลูกหลานของเราพูดแต่พูดดีๆอย่าด่า หลายครั้งเราสอนคนอื่นเราก็สอนได้พระเยซูเจ้าเรื่องนี้ท่อนซุงกับเศษฟางเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าพระเยซูเจ้าไม่ให้เราตักเตือนกันและกันนะไม่ใช่ ให้เราตักเตือนกันและกัน แต่ก่อนจะตักเตือนเนี่ยถามหน่อยว่าเวลาที่เรากำลังจะตักเตือนเขาน่ะเรากำลังจะด่าเขาหรือเรากำลังจะสะใจตัวเอง ในกรุงเทพ มีบางคนนะ เข้าวัดผู้หญิงแต่งตัวจะว่าเรียบร้อยไหมมันก็สไตล์วัยรุ่นเนาะนุ่งกระโปรงสั้นนะครับก็ไม่ได้สั้นมากหรอกนะครับแต่มันก็สั้นนะก็ดูไม่เหมาะสม พอออกจากวัดมาคุณยายคนหนึ่งเดินมาเลย หนู กระโปรงอ่ะ สั้นเกิน ไม่มีใส่เหรอเดี๋ยวยายทำบุญให้เอาไหม คือยายพูดดูเหมือนจะดีนะ แต่ไอสิ่งที่ยายพูดเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอย่างแรกคือยายกำลังโมโหเลยนะครับเห็นผู้หญิงคนนี้เห็นเด็กวัยรุ่นคนนี้แล้วยายก็ร่วมมิสซาด้วยความไม่ปกตินะครับเหลือบมองตลอด คงจะนึกในใจ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นเชื่อเลยตลอดมิสซาคุณยายเนี่ยไม่ได้พระพรนะครับเพราะกำลังเลไอ้ผู้หญิงคนนี้อยู่นะครับมันนุ่งกระโปรงสั้นมันนุ่งกระโปรงสั้น พอผู้หญิงคนนี้เดินออกมาจากวัดมารับศีลอย่างดีอะไรเรียบร้อยเดินออกจากวัด ยายปรีเข้าไปเลยนะครับ หนู เสียงแค่หนูเนี่ยมันก็ไม่ใช่เสียงแบบว่าลูกไม่มีหนู เดี๋ยวขอยายด่าก่อนนึกในใจนะครับนะคือยายไม่ได้เตือนผู้หญิงคนนั้นนะครับ ยายไม่ได้เตือนยายด่าครับ ผู้หญิงคนนั้นเขารู้สึกเลยว่าเขาถูกคุณยายด่าเขาผิดไหมเขาก็บอกว่าเขาผิดเขาขอโทษแต่จริงๆวันนี้เขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะมาวัดตอนแรก จะไปธุระกับเพื่อนเขาจึงแต่งตัวแบบวัยรุ่น แต่เนื่องจากว่าเขาเนี่ยพอดีเนื่องจากเป็นโอกาสสำคัญของเพื่อนเขาก็เลยว่าเดี๋ยวจะมามิสซาอื่นแต่พอดีเพื่อนเลื่อนนัดเขาก็เลยเข้ามิสซาก่อนเพราะเดี๋ยวตอนเย็นมีมิสซาเย็นเข้าไปไม่ได้เขาก็เลยมาชุดนั้น เขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าเขาผิดแต่เขาก็แบบว่ามันก็อยากจะเข้าก่อนก็เลยเข้ามิสซา อุตส่าห์นั่งหลังๆแต่มีคุณยายนั่งแล้วเลตลอด ปรากฏคุณยายก็พูดเสร็จผู้หญิงคนนี้บอกหนูอายมากแบบคือเธอพูดดังอ่ะแล้วแบบหนูก็ไปไหนไม่ได้อ่ะแล้วยายก็แบบคือเขี่ยตัวหนูฟังแบบแล้วยายก็ว่าอ่ะ หนูไม่มาแล้วหนูไปที่อื่นหนูไม่มาแล้วเห็นหรือเปล่า ถามว่าการตักเตือนเราจะต้องทำอย่างไร เราต้องสวดขอพระให้เขาก่อน บางทีเราไม่ได้ตักเตือนนะครับระบายความอารมณ์เสียของเราออกไปเราไม่ได้เรียกว่าตักเตือนเราเรียกว่าระบายอารมณ์เสียของเราออกไป พวกเราเป็นไหมเวลาจะสอนคนอื่นจะบอกคนอื่นจะแนะนำคนอื่นเรารู้สึกอย่างนั้นไหมรู้สึกคือรู้สึกอัดอั้นตันใจทนไม่ได้แล้วทนไม่ได้แล้ว และเราก็ไปเตือนโดยอ้างว่าเตือนแต่คำพูดที่เราพูดน่ะสังเกตกันแล้วกันมันคือด่า เหมือนกับบางคนเหมือนกัน พูดกับสามีเตือน พี่ ปกติพี่เป็นยังไง พี่ วันนี้หนูรู้สึกว่าพี่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คิดว่าสามีเรากำลังคิดอยู่ไหมว่าเรากำลังเตือนอะไรเขาเนี่ย เองจะฆ่าพี่ <laughs> คือเราต้องดูตัวเองก่อน ก่อนที่เราจะไปเตือนใครดูใจตัวเองก่อนว่าใจเราอะสงบไหม พ่อหนูทนไม่ได้หรอก ทนไม่ได้ก็ไปด่าต้นไม้ก่อนแล้วเชื่อเถอะลองไปด่าเดี๋ยวต้นไม้ต้นนั้นด่าบ่อยๆต้นไม้มันก็เหี่ยวแล้วมันก็ตาย มันเคยมีการทดลองนะครับ มันเคยมีการทดลองจริงๆว่า ให้ต้นไม้เนี่ยถูกคนด่าคนด่าคนด่าแต่ต้นไม้นั้นน่ะปรากฏต้นไม้นั้นน่ะมันไม่ออกลูกแล้วมันก็ตายแล้วก็ทดลองจริงนะและอีกต้นไม้อีกต้นหนึ่งต้นเดียวกันเอ้ยไม่ใช่ต้นเดียวกันชนิดเดียวกันและอันนั้นน่ะพูดจาเพราะๆดีๆออกลูกเยอะๆนะออกผลดกๆเยอะๆนะรดน้ำเหมือนกันให้ปุ๋ยเหมือนกันแต่อีกต้นหนึ่งด่าอีกต้นหนึ่งชม ปรากฏไอ้ต้นด่าเนี่ยลูกที่ออกมาหงิกเลยนะครับ แล้วก็ออกมาน้อยมากแล้วก็ไม่โต ปรากฏไอ้ต้นที่คนชมอ่ะปรากฏว่าออกลูกมาแล้วก็เติบโตใบเขียวอย่างดีเลยอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับก็มีการทดลองด้วย เพราะฉะนั้นไอ้การตักเตือนนั้นเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ก่อนจะไปตักเตือนใครดูก่อนว่าใจของเราเนี่ยมันกำลังร้อนอยู่ไหมมันกำลังถูกเผาอยู่ไหมมันกำลังรู้สึกหงุดหงิดอยู่ไหมนั่นแหละท่อนซุงในตาของตัวเองครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นตอนนั้นยังไม่ต้องสอนใครยังไม่ต้องด่าใครยังไม่ต้องว่าใคร บอกตัวเองก่อนว่าฉันเนี่ยท่อนซุงเพียบเลยตอนนี้กำลังเผาไอ้ท่อนซุงตัวนี้แหละคือเชื้อเพลิงอย่างดีเลยที่ผีปีศาจมันกำลังเผา ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นนั่งเฉยๆอดทนให้ได้อดทนไม่ได้สวด สวดถึงพระสวดไปเถอะอย่าไม่ต้องนับ1 2 3หลายคนบอกให้นับถึง100ไม่ต้องนับเสียของสวดวันทามารีเปี่ยมด้วยหันสถานพระเจ้าสถิตกับท่านแม่หนูโมโหมันมากเลย ผู้มีบุญกว่าหญิงใดๆและพระเยซูก็สวดอย่างนี้เลย สวดไปเถอะ ครบสายรับประกันเย็นชื่นฉ่ำใจ มีแรงไปพูดดีๆกับเขาพี่ขาหนูรู้สึกว่าพี่ช่วงนี้พี่ไม่สบายหรือเปล่า พี่ไม่เป็นไรเหรอครับพี่น้องสวดให้พี่นะขอพระเจ้าอวยพรพี่นะเห็นป่ะ สามีอารมณ์ยิ้มโอ้ยภรรยาดีจังเลย พี่น้อง แค่นี้แหละขอมีพระเจ้าในชีวิตของเรา ต้นไม้ทุกต้นที่มันออกผลดีก็คือความสุขที่มันจะออกมาในชีวิตของเราความดีที่จะออกมาในชีวิตของเราและจะเปลี่ยนเป็นความสุข ลูกหลานของเราก็จะกลายเป็นบุคคลที่ดีและมีความสุข ดังนั้นในบ้านของเรามีรูปพระไว้หน่อยนะครับให้ลูกๆเห็นและเราก็มอบพระให้กับลูกหลานของเราในขณะเดียวกันก็มอบพระให้กับตัวเราเองเพื่อท่อนซุงในตัวเราเนี่ยผีมันจะไม่ได้เอาไปเป็นเชื้อเพลิงเผาใจของเราให้มันร้อนและเราก็เป็นเครื่องมือของผีปีศาจที่ไปด่าคนนั้นด่าคนนี้ด่าคนนู้นไม่ว่าจะเป็นสามีลูกหลานหรือแม้กระทั่งภรรยาสิ่งเหล่านี้มันคือเชื้อเพลิงของผีปีศาจ เราเอาออกไปเพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยพระเจ้าเท่านั้นที่จะช่วยเหลือเราได้ ดังนั้นสิ่งที่พ่อแม่จะต้องทำกับลูกคือทำดีกับลูกนะครับสอนเขาพูดถึงพระอวยพรพระเป็นประจำวิธีนี้เช่นนั้นเท่านั้นแหละเราจึงจะสามารถเขี่ยเศษฟางออกจากในตาของคนที่เรารักได้ ดังนั้น ขอพระเจ้าได้โปรดอยู่กับพวกลูกทุกๆคนขอพระเจ้าได้โปรดให้ท่อนซุงที่อยู่ในจิตใจของเราอยู่ในตาของเราถูกขจัดออกไปและให้เราเป็นเครื่องมือที่ดีของพระเจ้าในการที่จะตักเตือนช่วยเหลือผู้อื่นด้วยพระพรของพระเจ้า ดังนั้นขอให้พระเจ้าได้โปรดช่วยเหลือพวกเราทุกคนและคุ้มครองพวกเราทุกคนจากพิษร้ายของผีปีศาจที่อยู่ในโลกนี้ด้วยเทอญอาเมน
เชิญยืน
ข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าหนึ่งเดียว
พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพเนรมิตฟ้าดินทั้งสิ่งที่เห็นได้และเห็นมิได้
ข้าพเจ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียวของพระเจ้า
ทรงบัง